สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เมนูขนมวันนี้จะเป็นขนมสาคูไส้หมูนะคะ เราจะมาผัดตัวเครื่องทั้งหมดก่อนนะคะ เครื่องทั้งหมดที่ใช้ก็จะเป็นสามเกลอค่ะ จะมีรากผักชีพริกไทยดำกระเทียม อันนี้ต้องโขลกละเอียดก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาผัดนะคะ ก็จะมีหอมแดงเจียว กระเทียมเจียวพร้อมน้ำมัน หมูบด ถั่วลิสงคั่วโขลก ใช้โป๊สับ น้ำตาลปี๊บ ตัดด้วยน้ำตาลทรายอีกนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีทำพร้อมๆกันนะคะ อันดับแรกเราจะเอานี้ไปโขลกก่อนค่ะ โขลกสามเกลอให้ละเอียดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปผัดเครื่องกันค่ะ เรานำสามอย่างนี้ลงไปผัดให้หอมก่อนค่ะ ส่งกลิ่นหอมดีแล้วใส่ไว้กับหมูนี่เลยค่ะ ใส่ไว้กับหมูบดนี้เลยนะคะ เราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ความหวานรสชาติอยู่ที่เรานะคะ กะเอานะคะ ทำไปชิมไปนั่นแหละค่ะ เอารสชาติที่เราชอบ เคี่ยวน้ำตาลก่อนนะคะ สูตรอาหารไม่ตายตัวค่ะ ขั้นตอนการทำวิธีการทำจะแตกต่างออกกันไปนิดหน่อย ตัดด้วยน้ำตาลทรายนิดหนึ่งนะคะ สิบคนก็ทำสิบแบบ แต่ละแบบจะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ ผัดอะไรก่อนหน้าหลังก็ได้ แต่ออกมาแล้วรสชาติอร่อยถูกปากเราก็โอเคแล้วค่ะ ส่วนของเราเราชอบจะผัดแบบนี้ เราจะได้กลิ่นน้ำตาลออกไหม้หน่อยๆหอม เคี่ยวน้ำตาลให้ได้เป็นแบบนี้นะคะ ให้ได้สีอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไชโป๊เลย ตามด้วยหมูกับรากผักชีที่โขลกค่ะ ลงเลยค่ะ ถั่วป่นนะคะ ลดไฟให้อ่อนลงแล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวให้แห้ง ลดไฟให้อ่อนลงนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปจนกว่าจะงวดดี ความเค็มเราอย่าเพิ่งใส่ค่ะ เพราะว่าไชโป๊เขามีความเค็มอยู่แล้ว ชิมรสชาติดูก่อน อร่อยแล้วค่ะ ใส่หอมเจียวลงไปนะคะ ปิดไฟค่ะ ตักใส่จานพักไว้เลย ไส้สาคูไส้หมูค่ะ นี่เราจะมาล้างสาคูกันนะคะ ปริมาณมากน้อยอยู่ที่เราจัดไปค่ะ ทำเยอะทำน้อยอยู่ที่เรานะคะ นี่ก็ใช้เกือบครึ่งถุงก็จะได้เยอะอยู่ ร่อนเอาฝุ่นออกก่อนค่ะ เสร็จแล้วล้างนะคะ ทำอย่างนี้ค่ะ สองครั้ง แล้วก็เทใส่ตะแกรงไว้ให้แห้ง พอได้อย่างนี้แล้วเราไม่นวดนะคะ นะคะ วิธีใครวิธีมันเนาะ วิธีเราจะเป็นแบบนี้นะ พอล้างสะอาดสองครั้งผ่านไปแล้ว เทใส่กระชอนสะเด็ดน้ำ เราจะพักเขาไว้แบบนี้ค่ะ เราจะพักเขาไว้แบบนี้ สิบห้า นาที เราจะไม่นวดนะคะ เพราะว่ามันจะเหนียวนะเพื่อนๆ ถ้าเรานวดสาคูนะคะ แล้วเอามาห่อไส้ สาคูเวลาเย็นแล้วจะแข็งแล้วเหนียวค่ะ ให้ใช้วิธีนี้ อันนี้วิธีเราเป็นแบบนี้นะ วิธีเราจะไม่เหมือนใครนะคะ แล้วเวลาปั้นออกมาแล้วสาคูนี้เขาจะเป็นเม็ดๆเลยค่ะ เป็นทีละเม็ดทีละเม็ด ของเราจะไม่เอาสาคูไปนวด เพราะถ้าสาคูนวดมันเย็นแล้วมันจะเหนียวมากๆ เคี้ยวไม่ขาด เคี้ยวไม่ขาดค่ะ พักเขาไว้แบบนี้ สิบห้า นาที เราจะมาปั้นก็เตรียมถาดทาน้ำมันนะคะ จะรองใบตองก็ได้ ไม่รองก็ได้ ก็แค่ใช้น้ำมันพืชทานิดหน่อยค่ะ แล้วก็มีน้ำที่เราจะมาจุ่มมือนะคะไส้สาคูเราจะไม่จับเป็นก้อนๆนะคะ เรา เราไม่ทำเป็นเม็ดนะ เราจะทำแบบนี้นะคะ แบบนี้นึ่งออกมาเราจะนิ่มทานได้หมดเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ แต่ละคนเขาก็จะทำกันคนละสูตรเนาะ อันนี้ของเราเราจะทำแบบนี้ อย่างเงี้ยค่ะ ได้ละ อย่างเงี้ย อย่างนี้ก็นึ่งได้แล้วค่ะ วางลงไปเลย อย่างนี้ได้ละ วางลงไปเลยค่ะ จุ่มมือในน้ำ แล้วก็วางลงไปที่ตรงนี้ค่ะ บางๆ จับไส้มาใส่ เม็ดเล็กเม็ดใหญ่อยู่ที่เรานะคะ ใส่วางลงไป ก็จะทำมืออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาอีกส่วนหนึ่งแปะลงไป ลองไปห่อวิธีนี้ดูนะคะ แล้วเราจะรู้ว่ารสชาติเขาก็ต่างกัน เวลาเราทานสาคูตัวนี้จะนุ่มๆค่ะ จะนุ่มๆ ไม่เหนียว เย็นแล้วก็ทานได้ อย่างนี้นะคะ วางลงไปบางๆ ไม่ต้องหนามาก แต่แล้วหยิบไส้มาใส่เลยค่ะ ไส้ไม่ต้องปั้น ไส้อะอยู่ที่เราหยิบ เราจะหยิบแล้วปั๊บเรารู้แล้วว่าเล็กใหญ่เท่าไหร่ ใส่เข้าไปแล้วก็เอาเม็ดสาคูโรยลงไปนิดหน่อย แล้วก็ปลายนิ้วมือแปะๆเท่านั้นนะคะ แปะๆเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ แตะๆ แตะๆลงไปค่ะ แตะๆแปะๆไว้เฉยๆ นะคะ เม็ดสาคูใส่ค่ะ ใช้ปลายนิ้วมือแปะๆไปนะคะ แตะๆให้รวมกันให้เขามามาบรรจบกันเท่านั้นเอง แบบนี้สาคูเราไม่แข็งค่ะ นิ่ม เย็นแล้วก็ยังทานได้ จะไม่แข็ง แต่ถ้าเรานำสาคูไปนวดจนเนื้อเขาแน่นแล้ว แล้วเอามาขึ้นรูปปั้นแล้วเอาไปนึ่ง เย็นแล้วเคี้ยวเหมือนยางเลยค่ะ กินไม่ได้แข็งมาก ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวเราปั้นก่อนแล้วมาเจอกันตอนสุกค่ะ รอน้ำเดือดแล้วเรายกขึ้นนึ่งเลยค่ะ โรยด้วยกระเทียมเจียว ทานกับผักกาดแก้วค่ะ ผักสลัดจะออกขมๆ แต่ถ้าผักกาดแก้วเขาจะกรอบอร่อยมากๆค่ะ ตามด้วยพริกขี้หนู ชอบเผ็ดก็หลายๆเม็ดหน่อย เสร็จแล้วค่ะ สาคูไส้หมู สูตรเราเป็นแบบนี้นะคะ ลองไปปั้นแบบนี้แล้วก็ห่อวิธีนี้ดู วิธีนี้นิ่มค่ะ แป้งสาคูจะนิ่มไม่แข็งไม่เหนียว รับรองได้ไม่เหนียวค่ะ ข้ามวันก็ทานได้ ไม่ต้องนวดนะคะ ล้างสะอาดแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกอบไว้ สิบห้า นาที หรือ ยี่สิบ นาที หรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ ให้สาคูอิ่มน้ำก่อน ไส้เราก็ไม่ต้องปั้นค่ะ ไส้เราก็จับห่อได้เลย ถ้าไส้แน่นเกินก็จะแข็งๆนะคะ ถ้าแบบนี้เม็ดสาคูเขาจะเป็นนิ่มๆนิ่มๆค่ะ นิ่ม นิ่มๆอร่อย นิ่มๆแป้งบางๆ สุกใสๆ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ